มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์น บทที่ 20 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 18 ความว่า เวลานั้นมารียังคงยืนร้องไห้อยู่นอกพระคูหา ขณะที่ร้องไห้นั้นนางก้มลงมองในพระคูหา ก็เห็นทูตสวรรค์สององค์สวมเสื้อขาวนั่งอยู่ตรงที่ที่เขาวางพระศพของพระเยซูเจ้าไว้ องค์หนึ่ง นั่งอยู่ทางเบื้องพระเศียร อีกองค์หนึ่งนั่งอยู่ทางเบื้องพระบาท ทูตสวรรค์ทั้งสองถามนางว่า นางเอ๋ยร้องไห้ทำไม นางตอบว่า เขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าของดิฉันไปแล้วดิฉันไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ใด เมื่อตอบดังนี้แล้วนางก็หันกลับมา และเห็นพระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ที่นั่น แต่นางไม่รู้ว่าเป็นพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสถามนางว่า นางเอ๋ยร้องไห้ทำไมกำลังเสาะหาผู้ใด นางคิดว่าพระองค์เป็นคนสวนจึงตอบว่า นายเจ้าขา ถ้าท่านนำพระองค์ไปช่วยบอกดิฉันว่าท่านนำพระองค์ไปไว้ที่ไหนดิฉัน จะได้ไปนำพระองค์กลับมา พระเยซูเจ้าตรัสเรียกนางว่ามารี นางจึงหันไปทูลพระองค์เป็นภาษาฮีบรูว่า รับโบนีซึ่งแปลว่าพระอาจารย์ พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่า อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้เลยเพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปเฝ้าพระบิดา แต่จงไปหาพี่น้องของเรา และบอกเขาว่า เรากำลังขึ้นไปเฝ้าพระบิดาของเราและพระบิดาของท่านทั้งหลาย ไปเฝ้าพระเจ้าของเรา และพระเจ้าของท่านทั้งหลาย มารีชาวมักดาลา จึงไปแจ้งข่าวกับบรรดาศิษย์ว่า ดิฉันได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว และเล่าเรื่องที่พระองค์ตรัสกับนาง คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจรวันนี้ ทำให้เราได้ทราบว่า วันนี้พระเยซูเจ้า ปรากฏกายให้กับ มารีชาวมักดาลาเธอกำลังร้องไห้ เพราะหาพระศพของพระองค์ไม่พบ ตอนแรกมารีจำพระเยซูเจ้าไม่ได้ครับ ความเศร้าโศกเสียใจของนางบดบังตาจนนางไม่สามารถเห็นพระองค์ นั่นเพราะว่านางไม่คาดคิดว่าจะได้พบพระองค์ สักครู่ต่อมาเมื่อพระองค์ทรงเรียกชื่อนางนางก็จำพระองค์ได้ทันที คุณผู้ฟังครับลองจินตนาการถึงความรักที่ท่วมท้นหัวใจของนาง เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยิน เสียงของ พระเยซูเจ้า เสียงของพระผู้เป็นเจ้าที่เรียกนางเรียกชื่อของนาง เช่นเดียวกันครับเมื่อพระเยซูเจ้าทรงเรียกเราพระองค์ก็ทรงอยู่ใกล้ๆเรา พระองค์กำลังตรัสเรียกชื่อของเราอยู่ เราจะตอบพระองค์เหมือนที่มารีตอบ พระอาจารย์ ได้หรือไม่ มารีไม่อยากสูญเสียพระเยซูเจ้าไปอีก นางยังไม่เข้าใจเรื่องการฟื้นคืนชีพ หากแต่วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ ไม่อยากจะถูก หน่วงเหนี่ยวอยู่ที่อุโมงค์ ทั้งพระองค์และมารี ต่างมีกิจการสำคัญที่ต้องทำ คุณผู้ฟังครับมารีนั้นไม่ได้พบกับ พระเยซูเจ้าผู้ทรงฟื้นคืนชีพ จนกระทั่งนางได้เห็นอุโมงค์ว่างเปล่า นางตอบสนองเหตุการณ์นี้ด้วยความชื่นชมยินดีและเชื่อฟังในการไปบอกข่าวดี ในการไปแจ้งข่าวแก่บรรดาอัครสาวกและคนอื่นๆและคุณผู้ฟังครับหากเป็นเรา เราได้แบ่งข่าวดีแบ่งปันข่าวดีนี้ไปยังคนอื่นๆหรือยัง เราปฏิบัติเช่นมารีหรือไม่ บอกกับทุกคน แจ้งข่าวแก่บรรดาศิษย์ดิฉันได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ